สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel หรือเกมมากคือแบบผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Oh My Orchids Oh My Orchids ครับ ก็เป็นเกมที่เอามาจำหน่ายนะครับผมในงาน Asian Board Game Festival นะครับผมแต่ความจริงในเกมนี้ผมได้เล่นมาตั้งแต่ในงาน Essen ปีที่แล้วแล้วนะครับ ซึ่งทางดีไซเนอร์ก็ไปออกบูธที่นั่นด้วย แต่ก็ไม่ได้เอาไปขายนะ เป็นตัว prototype ครับ เอาไปให้ลองเล่นครับ แล้วก็ผมได้ลองเล่นดูแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นเกมที่ผมน่าจะชอบสุดๆแล้วสำหรับดีไซเนอร์คนนี้นะครับผมกับ Danny Chu นะครับก็มี เรียกว่าผลงานมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Mooncake นะครับผมMooncake Master เนาะที่ในไทยก็ฮิตอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ Plantopia เอยหรือและอื่นคือเยอะมากผลงานเขาเยอะมากจริง Danny Chu เป็นดีไซเนอร์ชาวสิงคโปร์นะครับผมที่ออกแบบเกมไปเยอะมากนะครับแล้วก็มีเกมอย่างเช่น Artemis Project เนาะอันนี้ก็ถือว่าดังเลยดังแบบในฝรั่งเลยนะครับเพราะว่าค่ายต่างประเทศเนี่ยเอาไปทำเลยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งดีไซเนอร์ที่น่าจับตามองครับก็ต้องขอขอบคุณลายเซ็นด้วยนะครับผมที่แจกให้ในงานนะครับแล้วขอบคุณตัวก๊อปปี้นี้ด้วยนะที่สนับสนุนให้ทางช่อง Zemaki Gaming นะครับได้มาลองเล่นและรีวิวกันนะครับตอนแรกก็จะซื้อแหละเขาบอกเอาไปเลยเอาไปรีวิวให้ด้วยนะครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับผมโดยที่ Oh My Orchids เนี่ยก็จะเป็นเกมแนว เรียกว่า เก็บเซตนะครับเพื่อไปแลกแต้ม เป็นแนวที่น่าเบื่อเนาะ <laughs> ก็คือพยายามเก็บการ์ดนะครับให้แบบเป็นเซตตามที่การ์ดแต้มบอกนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปแลกแต้มนะครับแล้วก็พอจบเกมนะครับใครมีการ์ดแต้มถึง7แต้มเนี่ยก็ทุกคนจะได้เล่นคนละตานะครับแล้วก็ใครแต้มเยอะสุดคนนั้นก็ชนะไปนะครับนี่ก็คือ Oh My Orchids นั่นเองนะครับแต่ก็มีเรื่องของ set collection ด้วยที่ต้องพยายามเก็บดอกไม้ให้แบบว่า แบบคนละแบบอะไรเงี้ยนะครับ มันเอาจริง มันฟังเหมือนไม่สนุกใช่ไหมแต่ว่าเฮ้ยผมชอบมันตรงไหนผมชอบมันยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมว่าเกมนี้น่าสนใจขนาดไหนครับ
b w i s h ร้านบอร์ดเกมครบวงจร ครบจบในที่เดียว ทั้งบอร์ดเกมสุดฮิตมากมาย บริการห่อปกแบบมืออาชีพ organizer ของเกมต่างๆ และบริการ paint สีโดยผู้เชี่ยวชาญในราคาที่ดีที่สุด หรือถ้าอยากจะลงสีเองทางร้านก็มีอุปกรณ์ต่างๆจำหน่ายอย่างครบครัน จะซื้อออนไลน์ก็ได้ โอนปุ๊บส่งปั๊บพร้อมห่ออย่างแน่นหนา สามารถเข้าไปเลือกซื้อเกมเด็ดใหม่ๆได้เลย เพียง search B Wish Board Game ทั้งใน Shopee และ Facebook B Wish ครบจบในที่เดียว
นี่คือหน้าตา setup นะครับผมไม่ว่าจะเล่นกี่คนก็จะ setup ตามนี้นะก็จะมีเมล็ดนะครับมีแล้วก็มีดอกไม้ 2 ระดับนะครับผมเรียกว่าอันนี้เป็นดอกไม้ถูกดอกไม้แพงแล้วกันนะครับก็คืออันนี้ปลูกง่ายอันนั้นปลูกยากนะครับแต่ปลูกยากก็จะมีแต้มเยอะอย่างเช่น3ใบบนเนี่ย7แต้ม7แต้ม5แต้มเนาะเนี่ย4แต้ม3แต้ม3แต้ม3แต้มนะครับตอนจบเกมเนี่ยเราก็จะเอาพวกดอกไม้ที่เราปลูกได้เนี่ยมารวมแต้มนะครับเสร็จแล้วเนี่ยแต่ละคนก็จะได้ player reference เนาะเพื่อที่จะบอกว่า ตอนจบเกมเรามีดอกไม้รูปไม่ซ้ำกันกี่รูปนะครับผมถ้าเกิดไม่ซ้ำกัน7รูปเนี่ยได้บวกไปอีก15แต้มเลยไหมดอกไม้เนี่ย3ใบนี้รูปซ้ำกันครับแต่ก็มีหลายๆใบอีกที่รูปไม่เหมือนกันนะก็พยายามเก็บให้แบบหลายๆชนิดนะครับผมก็คนที่เล่นคนแรกนะครับจะไม่ได้การ์ดเลยแต่คนเล่นคนที่2ได้1ใบคนที่3ได้2ใบคนที่4ได้3ใบคนที่5ได้3ใบนะครับเล่นได้5คนมั้งนะครับผมไม่เคยเล่นถึง5คนแล้วเคยเล่นมากสุดนี่เล่นได้5คนนะครับซึ่งปกติเล่นก็เล่น3คน2คนนะครับก็สนุกนะครับ5คนก็น่าจะ วายป่วนนิดนึงนะครับแต่ตัวเกมนะครับ turn วนไปไวมากมาดูกันดีกว่าว่าถึง turn เราทำอะไรได้บ้างนะครับถึง turn เราเลือกว่าจะหยิบเมล็ดครับหรือปลูกดอกไม้นะครับเลือกเอาถ้าหยิบเมล็ดครับให้เลือกว่าจะหยิบเมล็ดประเภทเดียวกันทั้งหมดหรือสีเดียวกันทั้งหมดอย่างเช่นถ้าผมจะเอาเมล็ดคู่นี้ผมก็ต้องหยิบ3ใบนะครับหยิบแค่2ใบไม่ได้นะต้องเอาไปทั้งหมดนะครับหรือผมอยากได้สีเหลืองก็หยิบสีเหลืองตามนี้นะครับหรืออยากได้เมล็ด ถั่วลันเตาเนี่ยครับก็ต้องหยิบตามนี้นะครับก็คือต้องหยิบทั้งหมดเลยเลือกหรือถ้าผมอยากหยิบสีฟ้าผมก็จะได้แค่ใบเดียวนะครับก็เลือกเอาสมมติตามผมหยิบนี้แล้วกันนะครับเวลาหยิบปุ๊บเนี่ยมันก็จะเปิดใหม่ทันทีนะครับ โอเคแล้วก็ตาคนต่อไป นะครับคนต่อไปก็จะเลือกเหมือนกันเลยก็คือสมมุติคนต่อไปเขาหยิบมาเล่นนี้เลย ได้เยอะดีคือตาแรกๆเนี่ยหยิบเยอะไว้ก่อนดีกว่าครับ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราหยิบแล้วมันเกิน7นะครับผมคือหยิบมาไว้ข้างหน้าเราเนี่ยเวลาไว้ข้างหน้าเราก็หงายไว้นะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเกินนะครับเกิน7ให้เราเลือกทิ้งให้เหลือ7ครับโดยที่ใบที่ทิ้งเนี่ยให้มาทิ้งสอดไว้ใต้ player 8ตรงนี้นะครับตอนจบเกมเนี่ยจะเป็นแต้มลบ1ใบต่อ1แต้มเพราะนั้นก็ พยายามอย่าหยิบให้มันเกินนะครับแต่ถ้ามันเกินแล้วเฮ้ยมันสามารถแลกได้แต้มเยอะเนี่ยก็แล้วแต่เลยแล้วแต่จะชั่งใจเอาว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับ แต่คนต่อไปเขาอาจจะหยิบ4ใบนี้แน่นอนเน้นเยอะไว้ก่อนต้นเกมนะครับเพราะมันยังไม่เกินหรอกนะครับเอาสมมติตาผมต่อแล้วเนี่ย หยิบอะไรดีนะถ้าหยิบนี่ ตอนนี้เราต้องมาดูแล้วว่าเราจะหยิบอะไรเพราะว่าดอกไม้แต่ละดอกเนี่ยมีวิธีการปลูกที่ต่างกันนะครับ เหมือนอันนี้เขาบอกว่ารูปเมล็ดนะครับรวมกัน10รูปนะครับรูปเมล็ดนะอย่างเช่นใบนี้มันถือว่ามี2เมล็ดในรูปเดียวนะครับใบนี้มี3เมล็ดในรูปเดียวนะครับเพราะนั้นหยิบไอ้ที่เมล็ดเยอะๆอย่างเงี้ยก็จะคุ้มในการแลกไปนั้นเพราะแต้มมันก็ไม่ได้เยอะมากแต้มมันแค่3แต้มเองอันนี้คือเมล็ดประเภทเดียวกัน3อันซึ่งความจริงผมปลูกนี้ได้แล้วนะผมไม่ต้องหยิบเพิ่มก็ได้นะครับงั้นผมชิงปลูกไปก่อนแล้วกันนะครับเนี่ยผมก็แลก3ใบนี้นะครับเป็นเมล็ดประเภทเดียวกันเนาะลงกองทิ้งไปเลยนะครับแล้วผมก็หยิบนี้มานะครับได้ละ3แต้มนะครับ อันนี้ก็เปิดใหม่ทันทีโป๊ะนะครับอันนี้ก็คือเมล็ดประเภทคนละประเภท3อันนะครับถึงจะแลกได้นะครับส่วนอันบนเนี่ยอันนี้ก็คือ3ใช่ไหมก็คือ3อันนะครับที่เมล็ดประเภทเดียวกันและสีเดียวกันด้วยนี่ยากมากเลยนะครับต้องแบบรูปเดียวกันสีเดียวกันเป๊ะๆนะได้5แต้มอันนี้ก็คือมี6ใบนะครับ2เซตซึ่งอีก3ใบเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันอีก3ใบต้องเป็นสีเดียวกันนะครับแต่ว่า2สีนี้ต้องไม่เหมือนกันนะครับอาจจะเป็น3ใบฟ้า3ใบเหลืองอะไรเงี้ยเนาะอันนี้ต้องเป็น4ใบที่เมล็ดเดียวกันแต่คนละสีครับโอ้โหความจริงนี้ผมน่าจะเก็บอีกนิดนึงนะ แล้วก็มาแลกอันนั้นแต่ผมขาด ผมขาดสีแดงผมขาดเมล็ดนี้สีแดงซึ่งมันก็ไม่ออกมาไม่เป็นไรแลกไปก่อนนะครับ อันเนี้ยแล้วก็ตาคนต่อไปครับคนต่อไปเขาอาจจะหยิบ ดูดิเขามีประเภทเดียวกัน3อันจริงๆเขาแลกนี้ได้นะแต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาไปแลกนั้นดีกว่าเขาขอหยิบอันนี้ครับขอหยิบนี่เลยสีฟ้าใบเดียวพอนะคุ้มนะครับแค่ใบเดียวคุ้มเพราะว่ามันได้อันนี้ไง7แต้มเลย ตาคนนี้ครับโอ้ มีประเภทเดียวกัน4อันเขาแลกไปก่อนแล้วกันนี่ประเภทเดียวกัน4อันครับ4แต้มนะครับอันนี้ก็วางไว้ข้างหน้าเขานะครับแล้วก็เปิดใบใหม่นะครับตาผมต่อ ผมหยิบนี้แล้วกัน สีเหลืองหยิบสีเหลืองดีกว่าเดี๋ยวเก็บ3ต่อ3 4ไปแลกอันใหญ่นั่นดีกว่า นะครับแล้วก็เปิดใหม่นะครับตาคนนี้ครับเขามีครบแล้ว4อัน นะครับที่สีไม่ซ้ำนี่เขาก็แลกนี่ได้ไหมเมล็ด4อันเท่ากันแต่ว่าสีต้องไม่เหมือนกันเลยนะครับเขาก็แลกไป นะครับ7แต้มไปเลยเนาะๆนะครับอันนี้ก็เปิดต่อนะครับเนี่ยเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเล่นไปจนกว่าอะไรนะครับเล่นไปจนกว่ามีใครสักคนหนึ่งอ่ะมีการ์ดดอกไม้อยู่ข้างหน้าเขาเนี่ย7ใบนะครับตอนนี้ทุกคนจะได้เล่นอีกแค่คนละตาเท่านั้นแต่การเล่นครั้งตาสุดท้ายเนี่ยจะทำได้แค่การแลกดอกไม้นะครับถ้าเกิดว่าแลกไม่ได้ก็จบนะครับผมแล้วก็มานับแต้มนับแต้มก็ไม่ยากเนาะ นับตามการ์ดที่เราได้มานะครับบวกกับความต่างของดอกไม้รูปดอกไม้เนี่ยรูปบนการ์ดเนี่ยเนาะว่ามีต่างกี่ชนิดนะครับบวกแต้มเข้าไปสุดท้ายแล้วใครแต้มเยอะสุดคนนั้นก็ชนะไปครับนี่ก็คือ Oh My Orchids นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวของผมดีกว่าผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับผม Oh My Orchids
มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ 100%ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกมทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee Mean Book Board Game และ Line ID @meanbook
ก็ต้องบอกว่าสมกับ ความเก๋าเกมของ Danny Chu นะครับผมที่ออกแบบเกมมามากมายนะครับผมเกมดูเหมือนไม่มีอะไรเนาะเกมดูเหมือนออกแบบง่ายซึ่งตอนนี้ผมทำงานออกแบบเกมอยู่ด้วยก็เลยทำให้ คลิปวิดีโออาจจะไม่ทีต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ช่วงไหนว่างๆก็จะพยายามมาลงให้เรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าก็ออกแบบเกมเยอะประมาณนึงเลยก็ทำให้เฮ้ยเราก็ สามารถมองเกมได้มากขึ้นกว่าเดิม เห <laughs> มือนมองเกมไปอีกมิตินึงเลยเนาะเกมที่แบบเราเอามาลองรีวิวกันอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่ง เกมดูเหมือนไม่มีอะไรดูเหมือนออกแบบง่ายก็จริงนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าเขาออกแบบมาอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความ make sense ในการได้แต้มนะครับที่ก็ อันไหนทำยากก็ได้แต้มเยอะหน่อย อันไหนทำง่ายก็ได้แต้มน้อยหน่อยนะครับ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าใบ เล่นมาหลายรอบเลยนะ เกมนี้เล่นมาหลายรอบ ไม่ได้รู้สึกว่าแลกอันไหนแล้วรู้สึกไม่แฟร์เลย รู้สึกว่าทุกอันน่ะแลกแล้วรู้สึก satisfy หมดเลย รู้สึกแฟร์หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอันเนี้ยเก็บ 10 เม็ดเนี่ยมันดูเหมือนยากก็จริงแต่จริงไม่ยากเลยนะครับ มันก็ได้แค่ 3 แต้มเองนะครับได้แค่ 3 แต้ม ซึ่งมันก็โอเค ถามว่าสุดท้ายแล้วมีคนแลกไหมก็มีนะครับเพราะคนที่แบบเขาเก็บแต่เม็ดเนี้ยเนี่ย3ใบเนี้ยก็ได้ละนะครับเนี่ย3 3 4ก็รวมเป็น 10แล้วหรือเกินด้วยมั้ง เกินเนี่ย คือมันแลกไม่ยากมันสามารถแบบใช้แค่ 3 ใบก็แลกได้ แล้วก็เหมือนแบบเก็บสเปะสปะแล้วเหมือนไม่ได้อะไรเลยก็มาเอาอันนี้ได้นะครับแล้วก็ถ้าจะสังเกตดีๆนะครับ พวกใบที่เป็นแต้มแต้มต่ำๆเนี่ยรูปจะซ้ำกันเยอะครับ ในขณะที่ใบแต้มสูงนะครับ รูปจะแทบไม่ซ้ำกันเลย นะครับเพราะว่าตอนจบเกมเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการได้แต้มจากใบที่ มีความต่างด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดความ make sense ในการที่จะพยายามหยิบแทนที่จะเฮ้ยแลกง่ายๆทีๆมันก็จะมีบางครั้งที่บางทีเฮ้ยเราก็ต้องไปแลกของยากบ้าง เพื่อทำให้แต้มมันกระเตื้องหน่อยได้โบนัสแต้มหน่อยตอนจบเกม และรวมถึงการได้แต้มจากไอ้ตัวพวกนี้นะครับก็คือสมเหตุสมผลเลยนะครับได้เยอะกว่าอันปกติเนี่ย2-3 เท่าเลยนะครับแต่ก็ทำได้ยากนะครับคำว่าทำได้ยากก็ไม่ได้เวอร์จนเกินไปเพราะสุดท้ายก็ใช้การ์ดแค่แบบ4ใบ5ใบไม่ได้ใช้เยอะไปเกินกว่าไอ้ตัวข้างล่างเลยแต่แค่การเก็บให้มันได้อย่างนั้นนะเปอร์เซ็นต์การออกมาเนี่ยมันยากกว่านั่นเอง เรียกว่าเขาคำนวณมาอย่างดีครับลองเล่นดูก็จะเห็นภาพตามที่ผมบอกเองนะครับแล้วก็การได้แต้มจากอะไรพวกนี้เนาะต้องบอกว่า satisfy มากๆเลยนะครับเล่นกับความ satisfy ของ player เนาะเล่นแล้วแบบรู้สึกเออสะใจนะครับแบบกูทำได้ได้อันนี้มาอู้ได้สักทีอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็รวมถึงที่ทุกอย่างเนี่ยมันเป็น open information นะครับที่เราจะเห็นเลยว่าเพื่อนมีใบอะไรเพื่อนมีใบอะไรเพราะฉะนั้นการเล่น 2-3 คนเนี่ยก็ดวลกันมันมากเลยนะแต่ถ้าอยากเล่นแบบเบาสมองหน่อย family หน่อยก็เล่น 4-5 คนก็ได้ เพราะว่า เรียกว่า flow มัน flow มาก มัน flow จริงๆ มี decision making ที่ดี แต่ไม่ได้ take time นานจนเกินไปนะครับ เพราะเราก็แค่คิดว่าจะหยิบในรูปแบบไหน หรือจะแลกดอกไม้เลยหรือเปล่าหรือยังไม่แลก คือมันยากมากที่จะเกิด decision ที่แบบว่าจะแลกดอกไหนดีนะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วถ้าเราสามารถแลกดอกที่แพงกว่าได้ เราก็แลกดอกที่แพงกว่านั้น ตลอดอยู่ดีนะครับ แต่การที่จะได้มาซึ่งในการแลกถึงดอกที่แพงกว่าเนี่ยมันไม่ใช่ดวงไงนะครับ มันคือการเก็บหอมรอมริบมาแต่แรกนะครับ แล้วพอโดนตัดไปก็ซวยไปหน่อยนะครับ หรือบางทีอาจจะมีแหละดวงที่แบบเปิดใบใหม่มาแล้วได้พอดี แต่ก็เกิดขึ้นไม่บ่อยนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขมันเนี่ยหลายๆอย่างมันแทบจะแบบ ต่างกันไปเลย ยกเว้นไอ้พวกการ์ดที่มันแลกง่ายๆ ซึ่งการแลกง่ายๆอันนี้มันปกติอยู่แล้ว ซึ่งแต้มไม่ได้เยอะมากนะครับไม่ได้ แทบไม่ได้ทำให้แบบเกิดผลแพ้ชนะนะครับ ผลแพ้ชนะที่อยู่การ์ดบนๆเลยนะครับ แต่การ์ดล่างๆถ้าเราไม่หยิบเลยเนี่ยบางทีแต้มมันก็จะมีห่างจากคนที่หยิบผสมทั้งสองอันก็ได้นะครับ ก็ เรียกว่า decision making ดีนะครับแล้วก็รวมถึงการ flow การเล่นเนี่ยมันเร็วนะครับทำให้ไม่ว่าจะเล่นกี่คนก็ตามเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าเกมสะดุดหรือเกมหนืดเลยนะครับเรียกว่าออกแบบมาได้ดีในทุกมิติเลยนะนี้ต้องชมแดนนี่ชูเลยนะครับ แต่ สิ่งที่ผมไม่เจอจากเกมนี้คือความรู้สึกใหม่ <laughs> เรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า คือเล่นแล้วก็รู้สึกเดิมๆอะครับเพราะ อันนี้มันเป็นเพราะผมเองด้วยนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเป็นแบบว่าคอบอร์ดเกมเมอร์จ๋าเหมือนผมเนี่ยแบบ collector ที่เน้นแบบเล่นหลากหลายเล่นเยอะนะครับผม มันทำให้เวลาเราซื้อเกมใหม่ๆ เราต้องการความรู้สึกใหม่ๆนะครับคือ มันยากแหละ แต่ถามว่ามันดีกว่าเกมเดิมๆที่ให้ความรู้สึกเดิมๆไหมก็เรียกว่าดีเทียบเท่ากันเลยนะครับแต่ก็ผมรู้สึกว่าการที่เป็นเกมใหม่ มันควรแบบ มันควรดีกว่าเดิมอ่ะมันควรแบบพัฒนาต่อไปนะครับแต่ถ้าพูดถึงในแง่มุมของความสนุกนะครับ ความแบบ ในแง่มุมของเกมแบบนี้ ต้องบอกว่าทุกอย่างทุก element ที่ออกแบบมา perfect หมดเลยนะครับยกเว้นนั่นแหละเรื่องความสดใหม่ของในแง่ของ feeling แล้วก็รวมถึง artwork ที่ดูแบบ ลวกๆไปหน่อย ผมรู้สึก artwork เขาลวกๆไปหน่อยมันสามารถ ผมว่ามันสวยกว่านี้ได้นะมันสวยกว่านี้ได้นะครับ แต่มันก็อาจจะถูกใจใครหลายๆคนนะ มันก็ดูคลาสสิกดีดู เรียกว่าชัดเจนดีนะครับ แล้วก็ต้องชมเรื่องของไอคอนด้วยนะต่างๆเนี่ยครับที่สื่อแบบชัดเจนมากแล้วก็ไม่มีอะไรกำกวมเลยนะครับเขาน่าจะตัดวิธีได้แต้มอะไรกำกวมออกไปนะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นการสื่อที่ชัดเจนขนาดนี้นะครับผมแล้วก็ไม่ได้หลากหลายเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจำเจเลย รู้สึกว่ามันหลากหลายอยู่ดี คือมันหลากหลายพอสำหรับเกมประมาณนี้สำหรับเกมเวลาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้วยความหลากหลายที่หลากหลายพอเนี่ยก็ทำให้เล่นได้หลายรอบไม่มีเบื่อเลยนะครับ แล้วก็interaction มันโหดกว่าเกมแนวนี้ทั่วๆไปด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกทุกอย่างมันเปิดนะครับ แล้วมันแย่งกันหยิบจาก pool ตรงกลางที่มัน limit มากๆนะครับ <laughs> limit มากเราอยากได้เนี้ยแล้วเขาก็เห็นว่าเราอยากได้เนี้ยเขาก็เลยเอาอันนี้ไปแล้วเขาก็ได้ด้วยอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเกมเป็นเกมที่เล่นดวล2คนมันมากๆเลยนะ ก็แนะนำอีกเกมหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นครับ Oh My Orchids นะครับ Zemaki Gaming ครับ ขอให้เป็นเกมที่ recommend ครับ ก็เป็นเกมที่แนะนำใครหลายคนเลยที่ต้องการเกมกล่องเล็กๆ แบบนี้นะครับ ที่มีความลึกนะครับ มีความลึก มีความ competitive นะครับเรียกว่ามีความ competitive แล้วกันที่เล่นแข่งกันสนุกนะครับ แล้วก็เพลิดเพลินไปกับ artwork ดอกไม้ ดอกกล้วยไม้ที่สวยงามมากๆนะครับผม แล้วก็แน่นอนว่าซื้อไปเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีกฎตรงไหนที่รู้สึกตะขิดตะขวงใจเลยครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเขาออกแบบมาอย่างดีเลยนะครับ ก็ได้เห็น process ของเขาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ เห็นเกมเล็กๆนี้ก็ใช้เวลาในการ playtest ระดับหนึ่งเลยนะครับ เพื่อให้ได้มาซึ่งความสมบูรณ์แบบในการ สมบูรณ์แบบและ make sense ไม่ว่าเรื่องของไอคอนต่างๆ แล้วก็การได้แต้มที่ไม่ได้รู้สึกว่าตรงไหนไม่แฟร์เลยนะครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ แนะนำเลยนะครับ ใครที่ซื้อมาในงาน Asian Board Game นะครับ ก็แสดงความยินดีด้วยนะ คุณได้เกม Masterpiece อีกเกมหนึ่งมาอยู่ในมือแล้วนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีนะครับ ก็รอร้านสปอนเซอร์ผมนะครับ ผมเชื่อได้ว่าร้านสปอนเซอร์ผมก็มีcontact อันดีนะครับกับ บอร์ดเกมโซนเอเชียนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mean Book หรือ b w i s h นะครับ ก็รอดูนะครับ หรือถ้าเขายังไม่มีเนี่ย ก็บอกเลยว่าอยากได้เกมนี้ครับ ผมว่าเขาหาสั่งมาให้คุณได้อย่างแน่นอนนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่กับคลิปต่อไปครับ บ๊ายบายครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้